ในข้อกอไก่โจทย์บอกว่าไงครับ อ่ะเขาให้ชายหญิงยืนสลับกันคนต่อคน อ่ะงั้นกอไก่ก็ต้องมีการยืนกัน ตอนนี้คนทั้งหมดเรามีกี่คนครับ เรามีอยู่ แปด คนเนาะ อ่ะก็ต้องมายืนเป็นแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่การยืนสลับกันนั้นเนี่ย ก็แสดงว่าถ้าชายยืนก็จะชายก็ไม่ได้ยืนติดกันนะครับ ก็ต้องมีผู้หญิงมาคั่นแบบนี้นะครับ โอเคนะ อ่าก็ยืนแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าในวิธีการยืนตรงนี้นะครับ จะมีผู้ชายอยู่หัวแถว ถามว่าผู้ชายต้องอยู่หัวแถวเพียงอย่างเดียวได้ไหมคำตอบคือไม่เกี่ยวนะครับ ก็คือเราก็สามารถจะมีลักษณะการยืนของคนทั้ง แปด โดยที่ผู้หญิงก็เป็นหัวแถวได้นะครับ ผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้ผู้ชายเหมือนกันอ่ะโอเคอ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้อืมเราก็จะเห็นเลยว่าในการยืนแบบนี้กับแบบนี้มีความต่างกันที่หัวแถวเห็นไหมครับงั้น สอง วิธีนี้จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วอ่ะโอเค มาดูทีละอันเลยนะงั้นเรามาเริ่มที่บรรทัดนี้ก่อน จะทำยังไงดีก็ชาย สี่ คนก็ต้องไงครับ ก็ต้องไปยืนในตำแหน่งของผู้ชายทั้งหมดเลยถูกไหมมี สี่ คนก็ไปยืนทั้ง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ ก็แสดงว่าจะยืนได้เป็น สี่ วิธี สาม วิธี สอง วิธี และ หนึ่ง วิธีนะครับ แล้วก็ผู้หญิง สี่ คนก็ต้องไปยืนทั้งหมดทั้ง สี่ คนเหมือนกันนะครับ ในตำแหน่งของเขา ก็จะได้นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง เช่นเดียวกันอ่ะฉะนั้นในกรณีแรกเนี่ยก็จะมีการยืน สี่ แฟกของผู้ชายแล้วก็คูณกับ สี่ แฟกของผู้หญิงนะครับอ่ะแล้วก็มาดูในอีกกรณีหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนเดิมเลย ก็คือหญิง สี่ คนก็ต้องไปยืนในตำแหน่งที่เป็นของเขานะครับ ก็จะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งเท่ากับ สี่ แฟกนะครับ ส่วนผู้ชาย สี่ คนก็ไปยืนเหมือนกันเนาะแบบนี้นะครับ ก็จะได้นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งก็คือ สี่ แฟกเหมือนกันอ่าแบบนี้อ่าซึ่งเราก็รู้แล้วว่าในวิธีข้างอันแรกกับอันที่สองเนี่ยเป็นคนละวิธีกันอย่างแน่นอน เพราะตำแหน่งการเรียงเป็นไงครับ มันไม่เหมือนกันเนาะอ่ะฉะนั้นสุดท้ายเราก็ต้องเอาทั้งสองวิธีนี้มาบวกรวมกันอ่ะนะครับงั้นคำตอบที่ได้ก็คืออะไรครับ ก็จะกลายเป็น สอง แฟกคูณ สี่ แฟกคูณ สี่ แฟกนั่นเองนะครับอ่านะครับ งั้นก็เลยสรุปนิดนึงนะครับ ถ้าเราต้องการเห็นคนสลับกันถูกไหม การสลับกันเนี่ยแสดงว่าถ้ามี สี่ คนแล้วใช้ทั้งหมด อ่ะแล้วก็มีผู้หญิงอีก สี่ คนก็ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เราก็จะปรากฏเห็นไหมครับ ในส่วนของอผู้ชายก็เป็นสี่แฟกนะครับ ผู้หญิงก็เป็นสี่แฟกเพราะเป็นคนทั้งหมด แต่คำว่าสลับกันตรงนี้เราจะมาสังเกตที่ตรงไหนครับ ตรงหัวแถว ตรงนี้ว่าในการเป็นหัวแถวตรงนี้เนี่ยเรามีอยู่ได้กี่วิธี สอง วิธี ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยจะมีเลข สอง ซึ่งสังเกตได้จากการสลับกันนั่นเองอ่ะสุดท้ายแล้วข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับอ่ะสอง สองคูณสี่แฟกก็คือยี่สิบแฟกคือยี่สิบสี่ สองคูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง วิธีนะครับ อ่านี่เป็นคำตอบสำหรับข้อกอไก่